สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไอ พี เอส ที ให้มีความยาว เก้า เซนติเมตร และความกว้าง หก เซนติเมตร โดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ พร้อมทั้งบอกชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไอ พี เอส ที นะคะ เราจะกำหนดจุดก่อนค่ะ กำหนดจุด I ต่อไปนะคะ มีความยาว เก้า เซนติเมตร ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นจากจุด I ค่ะ ให้ยาว เก้า เซนติเมตร มีตัว I แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป P ความกว้าง หก เซนติเมตรนะคะ ให้ใช้ไม้โปรเทคเตอร์ช่วยในการสร้างนะคะ เขียนความยาวกำกับก่อนนะคะ เก้า เซนติเมตร ต่อไปนำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมค่ะ วางให้ตรงกับจุด I ให้แนวศูนย์องศาทับพอดีกับส่วนของเส้นตรง ไอ พี ดังภาพ จากศูนย์นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากก็คือมีขนาด เก้าสิบ องศา เราก็นับเริ่มจากศูนย์ค่ะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ใช้ดินสอจุดไว้ดังภาพนี้นะคะต่อไปค่ะ ลากเส้นนะคะ ให้มีความยาว หก เซนติเมตร จาก I ไปยัง เก้าสิบ องศาที่เราวัดไว้ค่ะ ต่อไปเขียนตัว T เขียนความยาวกำกับ หก เซนติเมตร ใส่สัญลักษณ์มุมฉาก ต่อไป นำไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ นำจุดกึ่งกลางวางให้ตรงกับจุด P ให้แนวศูนย์องศา ทับพอดีกับส่วนของเส้นตรง ไอ พี ดังภาพ เราจะวัดมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ใช้ดินสอจุดไว้ค่ะ ที่ เก้าสิบ องศา ลากเส้นจากจุด P ไปยัง เก้าสิบ องศานะคะ ให้มีความยาว หก เซนติเมตร เขียนตัวอักษรค่ะ มี I แล้ว มี P แล้ว มี T ตัวที่ยังไม่มีก็คือ S ค่ะ ต่อไป เขียนมุมฉากค่ะ ความยาวด้าน ไอ ที กับด้าน พี เอส ยาวเท่ากันใช่ไหมคะ หก เซนติเมตร ใส่สัญลักษณ์ค่ะ หนึ่ง ขีด แล้วก็ หนึ่ง ขีด สัญลักษณ์เหมือนกันก็คือมีความยาวเท่ากัน ต่อไปใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นต่อจุดจาก T ไปหา S ค่ะ เขียนสัญลักษณ์มุมฉากที่เหลืออีกสองมุม ด้าน ไอ พี ยาว เก้า เซนติเมตรนะคะ ด้าน ที เอส ก็ยาว เก้า เซนติเมตร เราใส่สัญลักษณ์ สอง ขีดค่ะ แล้วก็ สอง ขีดค่ะ สัญลักษณ์เหมือนกันแสดงว่ามีความยาวเท่ากันนะคะ เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก I P S T ให้มีความยาว เก้า เซนติเมตร และความกว้าง หก เซนติเมตร ได้ดังภาพนะคะ สังเกตด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ยาวเท่ากันสองคู่นะคะ ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากัน แล้วมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมที่ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน และมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ก็คือเป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า